ปัญหาเรื่องแรงงานนะครับ ก็เป็นปัญหาหลักตอนนี้เลยนะครับ เพราะว่า ปัญหาเรื่องโควิดนะครับ เรามาดูแนวทางนะครับ การนำเข้าแรงงาน สาม สัญชาติพม่ากัมพูชาลาวนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเป็นยังไง มารับฟัง การแก้ไขปัญหาจากจัดหางานสมุทรสาครกันครับ
อีกเรื่องหนึ่งครับ ก็บอกความคืบหน้า เรื่องการนำเข้าแรงงานต่างด้าว ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะครับ ก็มีความคืบหน้าพอควร นะครับ ก็อาจจะต้องนำเสนอครม.เพื่อรับทราบด้วยว่าแนวทางเรา เข้าสบคก่อนนะครับ เข้าสบคเพื่อเพื่อเสนอแนวทางตรงนี้ว่า เราได้ดำเนินการจะดำเนินการแบบนี้โดยแบ่งคนเป็นสามกลุ่ม นะครับ เบื้องต้นนะครับ แบ่งคนเป็นสามกลุ่มใช้เหมือนคล้ายๆกับ เขียวเหลืองแดง นะครับ เขียวก็คือ ฉีดสองเข็มมาแล้ว นะครับ ฉีดสองเข็มมาแล้ว นะครับ ไม่น้อยกว่าหนึ่งเดือน มีวัคซีนพาสปอร์ต มีหลักฐานแสดง นะครับ ก็พวกนี้ก็จะกักตัวเจ็ดวัน นะครับ ก่อนเข้าประเทศเจ็ดสิบสองชั่วโมง ต้องตรวจ พี ซี อาร์ ไม่น้อยกว่าเจ็ดสิบสองชั่วโมง ไม่เกินเจ็ดสิบสองชั่วโมง ไม่ใช่ไม่น้อยกว่า ไม่เกินเจ็ดสิบสองชั่วโมง นะครับ กลับมาแล้วเข้ามาแล้วเนี่ยก็กักตัวเจ็ดวัน นะครับ ตรวจวันที่ตรวจ พี ซี อาร์ อีกครั้งวันที่หกที่เจ็ด ของการกักตัว ถ้าตรวจแล้วผ่านหมดนะครับ ไม่มีเชื้อไวรัสโคโรนานะครับ ไม่ติดโควิด ก็จะต้อง ซีลเอ่อ bubble bubble จากที่สถานที่กักมาที่สถานที่ประกอบการเลย อันนี้ความคืบหน้านะครับ สำหรับคนกลุ่มที่เป็นสีเหลือง กับ สีแดง เหลืองคือฉีดสองเข็มแต่ไม่ครบหนึ่งเดือน นะครับ หรือฉีดเข็มหนึ่ง กับแดงก็คือไม่ฉีดเลย ไม่ฉีดวัคซีนเลยนะครับ พวกนี้เนี่ยจะต้องตรวจ พี ซี อาร์ ก่อนเข้ามาไม่น้อยกว่าไม่เกินเจ็ดสิบสองชั่วโมง นะครับ แล้วก็กักตัวสิบสี่วัน พอเข้ามาที่สถานกักตัววันแรกให้ตรวจอีกหนึ่งครั้ง พี ซี อาร์ นะครับ แล้วก็ตรวจอีกหนึ่งครั้งวันที่สิบสองหรือวันที่สิบสามของการกักตัวครับ ถ้าตรวจแล้วเนี่ย ไม่พบเชื้อ นะครับ ก็จะเข้ามาให้ บับเบิ้ลมาที่สถานประกอบการได้เลยครับ อันนี้ก็ขออนุญาตนำเรียนเบื้องต้นครับว่าความคืบหน้าเป็นอย่างนี้นะครับ ก็หากมีความคืบหน้าอาจจะต้องเรียกท่านชี้แจงอีกประชุมนะทำความเข้าใจท่านอีกนะครับอันนี้